จะเอาภาพบรรยากาศการปลูกตะไคร้ ปลูกหัวจิงไคบ้านนอกเฮานั่นล่ะค่ะ ปลูกตะไคร้เนาะค่ะเนาะ อันนี้ยายกาญจะเอามาให้เบิ่งวิธีปลูกตะไคร้นี่น้องจะปลูกง่ายๆ ขอเพียงมีน้ำ บ่ต้องได้ดูแลยากเนาะค่ะ แต่ถ้าเฮาปลูก ของจะล้นตลาดก็คือช่วงฤดูฝนเนาะค่ะ ของที่ขาดตลาดก็คือช่วงฤดูแล้งเนาะค่ะ อันนี้ยายกาญก็ปลูกไว้ขายหน้าแล้ง ยายกาญจะมีสองอาชีพ ก็คืออาชีพเกษตรกับขายของตามตลาดนัด ก็จะขายไปเรื่อยๆ เนาะค่ะ เฮ็ดผสมผสานกับสวนเกษตรนำ กระทั่งยายกาญก็จะปลูกผสมไว้กับต้นบักสีดาน้อยเนาะค่ะ ทางนี้จะเป็นป่าบักสีดาน้อยค่ะ เดี๋ยวเป็นป่าบักสีดาน้อย ก็ซอยกันปลูกกับพ่อบ้าน อันนี้พ่อบ้านก็จะเป็นผู้ที่ อันนี้ให้เนาะค่ะ เป็นผู้ถ่ายให้ ส่วนยายกาญก็เป็นผู้ปลูก แต่กี้เฮ็ดเกษตรอย่างเดียว รายได้บ่พอเพียงปานใดเนาะค่ะ ยายกาญก็เลยหันมาเฮ็ด